สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องปั่นป่วน channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเพาะพันธุ์ด้วงกว่างนั่นก็คือ มูลของด้วงกว่างนั่นเอง ตัวนี้ ทุกคนอาจจะคิดว่าไม่มีประโยชน์ แต่สำหรับผมเป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยม ปุ๋ยชั้นดีเลยครับ ทดแทนการใช้ปุ๋ย เคมีได้ดี แล้วก็เป็นมิตรต่อพืช ช่วยปรับสภาพดินบำรุงดินไปอีกต่างหาก นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเพาะพันธุ์ด้วงกว่างนี่คือข้อดี ของการเพาะพันธุ์ด้วงกว่างครับ วันนี้ผม ถือโอกาสเอามาตากแดด เพื่อให้เขาฆ่าเชื้อ แล้วก็ไข่ปรสิตที่อาจจะแฝงอยู่ใน มูลด้วงกว่างนะครับ ถ้าแดดดีๆแบบนี้ ประมาณหนึ่งแดด ก็ ไล่ความชื้นได้หมดแล้วครับ สามารถเอาบรรจุถุงขายได้อีกต่างหาก สำหรับการเพาะกว่างข้อดีก็มีส่วนใหญ่จะเป็นข้อดีครับ ไม่ค่อยมีข้อเสียเลย ชุดนี้เป็นมูลที่ผม เปลี่ยนไปเมื่อรอบที่แล้วครับ แล้วก็ มูลของเขาค่อนข้างเยอะเราก็เลยมาตากแห้ง เพื่อรอบรรจุถุง นอกจากจะใส่ พืชที่เราปลูกเองแล้ว บางส่วนเหลือจากการใช้เราก็บรรจุ ถุงขายได้อีก ขายดีด้วย ครับ วันนี้ก็พามาดูผลิตภัณฑ์ ที่ได้ จากการ เพาะด้วงกว่างนะครับ นั่นก็คือ ปุ๋ย มูลด้วงกว่างนั่นเอง ไม่ต้องในอัดไม่ให้เสียเวลา เพราะเขาอัดมาให้เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ